สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้อัดมาหลายวันนะครับก็วันนี้นะเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับรวมถึง กิจกรรมแม่ทัพเทพจำกัดเวลาที่กลับมาแล้วนะครับผมซึ่ง มีกองทุนเดือนนะครับมีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับผม ก็ไม่ใช่อีเวนต์อ่ะผมว่ามันคล้ายๆกับว่า Battle Pass ป่ะ ใช่ Battle Pass มากกว่า นะครับผม นะกองทุนเดือนสุดคุ้มนะสมนาคุณ 3,500% นะครับ ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะเซอร์ไพรส์ประจำวันนะผม ประจำวันนี่จะประมาณถึง25วันนะ25-26วันนะครับผม ก็ไอกองทุนเดือนเนี้ยก็จะเป็นเหมือน Battle Pass นะ ก็จะมีแบบ2ขั้นแล้วผมก็คือสุดหรูหราถ้าในสุดหรูหราก็จะมีไอ หีบเอื้อชิ้นส่วนชุดทองนะครับ ก็คือได้แน่นอนอ่ะถ้าเกิดคุณเติม450 บาทคุณได้แน่นอน คุณได้ไออุปกรณ์ทองแน่นอนอันนึง นะครับแล้วก็คุณได้อุปกรณ์แดงแน่นอนอันนึง แน่นอนครับ เพราะงั้นผมคิดว่าไอกองทุนเนี่ยคุ้มมากผมบอกเลยสัตว์เทพนี่ผมก็ยังไม่มีสัตว์เทพนะ ไม่รู้จะใส่ใคร นะ คืออารมณ์ว่าแบบ20 วันอ่ะคุ้มนะ คือคุณได้อย่างต่ำแบบเกือบได้ของทองอ่ะเกือบได้ของทองชิ้นที่2อ่ะนะครับผมเพราะยังไงคุณได้การตีชิ้นแรกอยู่แล้วส่วน ไอ้สุดพิเศษนะของ 1,600 คุณจะได้เป็นศาสตราเทพสีทองนะครับการันตีเลยนะผมอาทิตย์หนึ่ง7 วันนะครับ login ครบ7 วันการันตีศาสตราเทพทอง นะครับ แล้วจะได้ไอ้ป้ายศาสตราเทพแบบเขาแจกป้ายศาสตราเทพเยอะมากครับของไอเนี่ย1 2 3 4 40 อันนะของสุดพิเศษนะครับผม คือยังไงผมคิดว่าผมจะเติมอะผมจะเติมสุดหรูหราแน่นอนนะครับผม นะ เพราะว่านะถ้าไม่เติมมันอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์ แม่ทัพเทพจำกัดเวลานะครับ ก็ยิ่งเปิดยิ่งได้นะ เปิดเยอะๆคุณก็จะได้โบนัสเยอะนะครับ แล้วก็นี่ก็เติมทุกวันนะผมได้ศาสตราเทพอีก50ครับศาสตราเทพทอง นะโอเคว่าพลังกายก่อน ก็ตอนนี้ผมก็ยังปั่นอยู่นะฮะเราจะพยายามปั่นให้ถึง เวล60ให้ได้นะครับผม ถึงเวล60ได้แล้วก็จะนั่นขึ้น นะ60เมื่อไหร่เราก็เตรียมได้เลยครับผมมีคนรอบวก6เยอะนะฮะบวก6นี่ก็บวก6นะครับรอนะฮะก็ ไอทีมผมก็ไม่ เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผมก็ได้อุปกรณ์แดงเพิ่มนิดนึงก็แกะสลักช้างไป พอสมควรนะตอนนี้มีแค่โลซกกับลูกซุนนะครับที่เลือดทะลุ10 ล้านนะครับ คนอื่นยังไม่ใกล้เคียงเลยนะ คือตอนนี้ผมกำลังคิดถึงการหาของทองอะนะครับผม ไม่งั้นมันไม่เถื่อนนะ มันไม่เถื่อนครับ แล้วก็ไอตัวหลักผมก็นะฮะไม่พัฒนาอะไรมากนะผมเพียงแต่ว่าผมไปลองซื้อยันแปลงร่างทีแรกผมสงสัยว่ายันแปลงร่างมันทำอะไรได้นะไปมาอ๋อ มันเอาไว้สามารถแปลงร่างเป็นแม่ทัพอะไรก็ได้นะฮะ ก็เหมือนในอีเวนต์น่ะที่มันมีให้ขายอะนะผมอย่างนั้นร้านพัฒนาก็จะมีใช่ปะร้านพัฒนาก็จะมียันแปลงร่างนะผม เนี่ยแปลงเป็นแม่ทัพแดงก็ได้แม่ทัพส้มก็ได้นะ ก็คือยิ่งคุณซื้อไอ้ยานพวกนี้มาก็จะเพิ่มไอ้พลังกองทัพให้อีกนะผม มันเพิ่ม stat เพราะมันนั่นกัน นะครับ โอเคถ้างั้นก่อนอื่นวันนี้เรามีอะไรให้ทำเยอะแยะแน่นอนนะครับผม วันนี้ผมคิดว่าผมจะทำ โลซก6ดาวนะครับ มา โอ้ no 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 ใครงอที่ลูก มา คือต้องบอกคุณผู้ชมว่า ผมดองแบบโคตรเกลือเลย ผมดองไอ้ตำลึงไว้เยอะมากนะผมเพราะผมไม่ผมจะเปิดอะไรนะ ผมเลยดองไว้ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแม่ทัพเทพจำกัดเวลานะผมที่เป็นกิจกรรมที่มานะครับแต่ว่า แม่ทัพเทพจำกัดเวลารอบนี้พิเศษกว่านะครับจะพิเศษกว่ารอบที่ผ่านมาก็คือ แม่ทัพเทพจำกัดเวลาอันนี้ก็จะเป็นการตีนะผมถ้าการตีของวีก๊กก็คือเนี่ยผมให้ดูนะ ก็คือแบบถ้าคุณได้แม่ทัพเทพอะแม่ทัพเทพก็คือจะเป็นซูมาอี้เลยนะครับผม โจ๊กก็จะเป็นของอุยซีง้อเป็นกำเหลงนะครับแล้วก็นี่เป็นเตียวก๊กนะครับแต่ความพิเศษคือ คุณจะไม่ได้แบบเศษของแม่ทัพนั้นๆแล้วครับคุณจะได้เป็นเศษแบบอันนี้เลยเป็นเศษแบบเลือกนะครับผม เศษ3เลือก1นะครับผมมันจะพิเศษกว่าไออีเวนท์ที่ผ่านๆมานะครับ ก็คือแบบถ้าผมกดไปเนี้ยผมก็แบบ ผมได้เศษอันเนี้ยผมก็เลือกอย่างอื่นได้นะผมไม่จำเป็นต้องเลือกกำเหลงก็ได้ผมเลือกลกซุนนี้ก็ได้ นะฮะ ฉะนั้นคนถึงแบบ ถล่มกันเปิดเยอะกว่า อีเวนต์ปกติอีกนะผมเนี่ยดูดิ เนี่ยบางคนเขาเปิดไปเนี่ยเขาเปิดไป 3,000 เนี่ย 3,000 ก็กดไป30 รอบนะครับ นะโอเค คือมันไม่ใช่มันเป็นแค่เศษนะมันไม่ใช่แบบว่า นั่นนะ ไม่ได้แวร์ขนาดนั้น โอเค ส่วนสัตว์ตาเทพ โอเค โอ้ดูว่าได้ <laughs> ได้ก็แย่ละแหมเกมมันขี้งกจะตาย โอเค อ่ะ เดี๋ยวอ๋อใช่ หน้าไม้ของลูกซุนเพิ่มดาวได้แล้วนะ ดูดิว่ามันจะเพิ่ม stat เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเพิ่มเยอะมากเนี่ยบวกเป็นแสนเนี่ย200,000อู้200,000ชิว ไอ้ยา200,000ส่วนของตัวหลักนี่นะ อันนี้ บวกอีก โอเค ของม่วงนะไม่มีอะไรนะผม เราหาของแดงใส่ให้ทุกคนเนี่ยชิวๆละ ส่วนกระบี่เมฆไฟ โอเค บวกไปก่อน ได้มา จะ25 ล้านแล้วนะวันนี้ โอเค วันนี้ผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาเหมาะสมแล้วนะผมที่เราจะได้ทำโลซก6ดาวนะ คือผมรอก็ได้ ผมรอเก็บทุกวันก็แต่ผมขี้เกียจรอแล้วนะ อย่า speedrun เลย นะผม ก็เมื่อคืนปั่น quest หมดแล้วนะ กดรับให้หมดเลย รับทีเดียวเลย คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมปั่นไอ้พวกนี้ทุกวันเลยนะ ผมปั่น quest ไอ้ทุกวันนั่งดอง เนี่ยดู เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมดองอะแบบผมไม่รู้ผมจะเปิดทำไมนะครับคือเปิดได้มาได้แต่เศษผมไม่เคยดวงดีเลยนะผมของม่วงเดี๋ยวนี้ผมไม่เปิดละ นะ วันนี้ผมว่าผมจะเอาโลซก6ดาวให้ได้อะ มา ไหนๆก็ไหนๆละ23พอดีเป๊ะเลย123เดี๋ยว โลซก โอเค23โอเค อ่ะ นะ ทีก็ โลซก6ดาวนะครับ ว้าว6ดาวแล้วนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้6ดาวนี่เพิ่มพลังเป็นล้านนะล้านหนึ่ง ว้าว สุดจัด นะครับโอเคเอาเวลไป นะ ตอนนี้ผมรอเลยรออย่างเดียวเนี่ย6เวล60เมื่อไหร่เวล60เมื่อไหร่ฮะจบแน่บอกเลยนะครับ เลือดเยอะกว่าลกซุนเนี่ย เยอะกว่านิดนึงนะแต่ attack ก็ยังน้อยกว่านะครับ แต่ก็ต้องพัฒนากันต่อไปนะครับอันนี้ผมไม่รู้ผมจะเปิดดีไหมนะคือ ใจจริงผมอยากเปิดนะคือถ้าได้มาผมก็ เอาไงดี อ่ะผมเปิดสักรอบหนึ่ง จะให้โชว์เคให้ดูเลย นะ ผมยอมเสียตำลึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมคุณก็จะได้แบบเศษนะผมคิดว่าอีเวนต์นี้มันดีกว่าไอ อีเวนต์ที่ผ่านมาคือคุณได้เศษคุณเลือกตัวอื่นได้ไม่ต้องเลือกตัวกำเหลงนะครับ ชิลกว่า นะครับโอเค อ่ะ ทีนี้ ทำอะไรต่อดีนะ ทำอะไรต่อดี15มันขาด มันก็ยังขาดอยู่ดีอ่ะครับผม อันนี้ลกซุนได้ครับลกซุนแล้วเราก็จะทำลกซุน1ดาวนี่ นะครับ โอเค โอ้ใช่แบบผ้าแม่ทัพด้วย6ดาวแล้วมันพุ่งนะ โอเคครับเลือดเพิ่มอีก 60,000 นะ damage เพิ่มอีก 2.5% นะครับโอเค ตอนนี้พลังอยู่ที่26ล้านนะครับ จาก25เมื่อกี้นะผมตอน26แล้วนะครับ ก็ ยังไปได้ไม่ไกลนะผมรอผมว่าเราต้องเติมนะ มันต้องเติมไม่อยู่ไม่เติมมันอยู่ไม่ได้นะ ไม่เติมอยู่ไม่ได้โอเค ก็ตอนนี้ผมเปิดอันนี้ไปแล้วนะผมเปิดปักหมุดไปแล้วนะคูณ2นะครับ รวยเละนะ โอ้59อ๋อใช่ใช่อันนี้มันเปิดใหม่นี่ เราจะได้ยันมากขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าแก่นท่าประสานนะคือผมบอกเลยนะเกมนี้เดี๋ยว ผมต้องฟาร์มอีกเยอะนะครับผม เราทำอะไรได้เยอะนะ เพราะหลังจากที่ผมเกลือลาเลนเจอร์ไปนะผมคิดว่า ผมกลับมานั่งฟาร์มสามก๊กต่อเดี๋ยวนะมันความแตกต่างของ การเติมสามก๊กกับการเติมลาเลนเจอร์คือ อย่างน้อยเติมสามก๊กผมยังรู้สึกว่ามันมีความหมาย ไอ้ทุกบาทที่ผมเติมไปอ่ะมันยังมีความหมายกว่าไง แบบเติมไอ้ VIP อย่างเงี้ยเติมแบบไอ้แพ็คเงี้ย มันมาเพิ่มพลังกองทัพมันยังมีความหมายมากกว่าแบบเติมลาเลนเจอร์ที่แบบ เติมไปเป็นพันอ่ะได้แต่เกลือเงี้ยเดี๋ยวหลังจากจบของพานเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่นละผมจะไปเติมแพ็กเกจไอ้นั่นแหละ ไอ้ของ login รายวันอ่ะนะ คิดดูนะมันคุ้มมากอ่ะ แบบในแพ็คนะคุณได้ของทองอ่ะ การตีได้อุปกรณ์ทองอ่ะมันดีแค่ไหนแถมได้แดงฟรีอันนึงด้วยอ่ะโอเคนะก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ 1,500 รวยเละเลยทีเดียว60แต่ผมคิดว่าพลังกายผมไม่พอ ไม่น่าพอด้วยซ้ำนะ เพราะผมไปปั่นทีหลังดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะผมไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมนะครับวันนี้ก็เราทำหลายอย่างนะครับสรุปนะเราตอนนี้เราทำโลซก6ดาวแล้วนะครับ โลซก6ดาวประมาณนี้เนาะครับ โลซก6ดาวไอหน้าไม้ขึ้นดาวแรกนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะแฟชั่นเหรอ โอ้แฟชั่นผมยังไม่ได้อัพนี่60เมื่อไหร่มันเพิ่ม stat แบบนี้นี่หว่า นี่ไง60เอฟเฟกต์พรสวรรค์นะ โอเค นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดผลตอบรับดีนะอาจจะมี part ต่อไปนะครับผมนะก็ขอบคุณมากจริงๆที่ดูจนจบนะครับก็ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบาย